จะไปเป็นนักกินจุนะครับกับมาม่า6ห่อ6ซองนะครับหรือว่าครึ่งโหล ติดคอ กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ James.VL Channel นะครับวันนี้นะฮะเรากลับมาอีกแล้วฮะที่เดิมนะครับผมก็ คือทุกคนเวลากินมาม่าทุกคนกินกันคนละกี่ห่อปกติคนเราน่าจะกินกันคนละ1ซองหรือว่า2ซองเต็มที่ไม่เกิน3ซองนะ อย่างผมก็กินปกติผมกินก็2ซองนะมีบางที3ซองก็มีนะครับแต่วันนี้นะฮะเนื่องจาก ผมจะมาทำ challenge ตัวเองนะครับก็คือผมจะไปเป็นนักกินจุนะครับผมก็เลยต้องมากินให้เยอะขึ้นนะฮะก็วันนี้นะครับก็จัดไปครับกับมาม่า6ห่อ6ซองนะครับหรือว่าครึ่งโหลนั่นเองนะฮะก็ครั้งแรกนะฮะผมไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็อันนี้ผมครั้งแรกนะครับผมก็ต้องมาดูว่าจะหมดหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวผมขอตัวไปทำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกลับมา โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะก็นี่ <laughs> ก็ดูเลยครับ6ซองนะฮะก็จัดไปเต็มถาดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะก็เราต้องมาลองดูกันนะครับเพราะว่า เส้นทางสู่นักกินจุอันดับหนึ่งนะกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม <laughs> ก็เริ่มกันเลยฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปครับผมจัดไปครับ อร่อยนะครับ ที่ผมทำนี่เป็นผัดฉ่านะครับ ผัดฉ่า มันเป็นแบบแห้งนะครับ ติดคอ <coughs> ติดคอ อ๋อ โอเคครับต่อครับผม ใช้ได้ครับ อร่อยเลยครับผม ไม่เหมือนมันไม่ลดเลยวะ ติดคออีกแล้ว <laughs> กินบ่อยเกิน ต่อครับผม อร่อยครับ คือมันยังเหลือเยอะมากอะดูดิ แบบยังเหลือ โอ้เยอะจัดอะ บอกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ทุกคนดูผมกินแต่ละคำ มันคำเล็กที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันติดคอได้ไง <laughs> เรียกไปกันต่อฮะ อร่อยครับอร่อย แล้วต่อ ต้องขอบอกเลยว่า ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับสำหรับ ใครนะฮะที่ กินเยอะไม่ได้นะฮะไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวจะเป็นกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นอะไร ปวดท้องขึ้นมานะครับ ไม่แนะนำนะครับก็ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะฮะซึ่ง ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ก็เดี๋ยวรู้สึกว่าเราน่าจะได้มาครึ่งทางแล้วมั้งแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ
Nope.
เหลือโคตรเยอะในกล้องอาจจะเห็นน้อยๆนะแต่โอ้โหแต่ของจริงนี่เยอะมาก รู้สึกผมว่าผมจะอิ่มแล้ว แต่ไม่ได้ผมต้องไปให้สุดนะครับเนื่องจาก ผมจะไปเป็นนักกินจุระดับประเทศนะผมต้องกินให้หมด ย้ำอีกทีนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อันนี้ต้องมีการฝึกฝนมาก่อนนะครับแต่ผมไม่ได้ฝึกนะฮะผมเริ่มเลยฮะ <laughs> ใช้ได้อร่อย แต่มันเหลือเยอะจังอ่ะ คุณดู โคตรเยอะ เพราะว่ามันน่าจะเหลือประมาณ2ซองนิดๆนะที่ผมดูตรงหน้าผมเดานะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ผมกะปริมาณเอา แต่ผมว่าน่าจะเหลือประมาณ2ซองนิดๆซึ่งก็แปลว่าผมกินไปแล้ว4ซอง นิดๆนะครับ หรือเปล่า ไม่ใช่ดินี่ผมกินไปแล้ว3ซองนิดๆ <laughs> ถูกต้องนะครับ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงต้องมาทำคลิปกินมาม่านะครับเพราะว่า ผมไม่มีเงินไปทำคลิปกินอย่างอื่นนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมถ้ายังไงก็อยากเห็นผม ทำคลิปอื่นๆกินอะไรที่มันดีกว่านี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ไปให้ผมด้วยนะครับ งั้นผมก็ต้องนั่งกินมาม่าแบบนี้ต่อไปครับ เบื่อเศร้า ดื่มต่อดีกว่า โทษครับ ผมอิ่มผมกินไม่หมด <laughs> ผมกินไม่หมดผมอิ่มอ่ะ ก็มันเยอะเกินอ่ะโอ้โหคนบ้าอะไรกินมาม่า6ซอง บ้าไปเนี่ย ได้ครับเราต้องทำ challenge กับตัวเองเราต้องชนะมันให้ได้ <sighs> ไป ตอนแรกเริ่มอร่อยกินแรกอร่อยพอหลังๆมาเริ่มทรมาน <laughs> ไม่เกิดอิ่ม กระเพาะเต็มนะครับ เหมือนองค์ไว้เต็มแก้มเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะว่าการเดินทางเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับทุกคน นิดเดียวแล้วครับนิดเดียวทุกคน จะหมดแล้ว อันนี้ครับ <coughs> ใหญ่ๆ อย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่น อันนี้ใหญ่ๆไปเลยครับ เพื่อทุกคน เหลือคำสุดท้ายแล้วทุกคน ไม่ใช่สุดท้ายหรอกถ้าคนปกติเขาไม่กินคำใหญ่ขนาดนี้นะครับ <laughs> เนี่ยดูดิเต็มช้อนอ่ะเต็มช้อนยังตักไม่หมดอ่ะจะบอกว่าคำสุดท้ายยังไงอ่ะ ไม่ไหววะ <laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคน อันนี้เหลือคำสุดท้ายเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยมากินนะครับตอนนี้ผมขอพักก่อนผมไม่ไหวแล้ว เหลือแค่นี้นะครับเนี่ยเหลือแค่นี้จริงๆนะครับหมดแล้วนะครับ ก็6ห่อนะครับ6ซองของเรา ผมเกือบทำสำเร็จนะเหลือนิดนึงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไปนะครับผมยังเคี้ยวไม่หมดเลยในปากผมอะ <laughs> โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปต่อไป